สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับโป้งอีกแล้วนะครับ วันนี้โป้งกับคุณแม่มาบ้านอีกหลังหนึ่งที่โป้งซื้อเอาไว้นะครับ มาทำความสะอาดแล้วก็จะขนของที่เป็นผลไม้มาไหว้เทวดาประจำบ้านด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมรอบๆกันนะครับผม อันนี้โป้งกำลังเดี๋ยวขึ้นบันไดพาไปชมบรรยากาศชั้นสองนะครับผม เปิดไฟก่อน นี่ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นสองนะครับผม มีเคาน์เตอร์บาร์ แล้วก็มีฝักบัวสองอัน แต่นี่นี่เครื่องทำน้ำอุ่นเจ้าของเก่าเขารู้จักกันเขาไม่ถอดไปโดยเขาให้โป้งด้วยนะครับ ก็เลยมีฝักบัวสองอัน ฝักบัวอันนึงติดน้ำอุ่น อีกอันก็จะเป็นน้ำธรรมดา แล้วก็เคาน์เตอร์บาร์สำหรับเสียบ ปลั๊กชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ หรือจะเสียบที่ไดร์ผมแล้วก็ทิ้งไว้ในห้องน้ำได้เลยนะครับผม เพราะเขาก็ช่างเป็นช่างเหมือนกันนะฮะ เขาก็เลยต่อเติมนะฮะ พามาดูห้องนอนชั้นสองนะครับ ปึ๊บ ห้องด้านหน้านะห้องใหญ่จริงๆให้คุณแม่เขานะครับ เพราะว่าห้องนี้เป็นห้องใหญ่แล้วก็มีระเบียงข้างหน้าด้วยนะครับผม เนี่ยเหลือจะต้องมานั่งเก็บสีภายในห้องใหม่ให้เสมอกันสวยๆใหม่ เพราะยังไม่ได้อยู่แต่ตั้งใจว่าจะทาสีช่วงช่วงตกประมาณต้นปีนะครับผมประมาณมกรา ที่จะเอาช่างเข้ามาทำนะครับ เดี๋ยวพาไปดูระเบียงดีกว่านะฮะ ตั้งใจจะมาขัดพื้นที่ระเบียงด้วยเพราะว่าเป็นคราบนะ เป็นคราบจากขี้ดินอะไรอย่างเงี้ยขี้ฝุ่นเฉยๆมากกว่าเห็นไหมแล้วก็สีลอกก็เดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวเก็บสีใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ อันนี้มันเป็นต้นกระดังงานะครับผม แต่ว่ามันจะเลื้อยขึ้นมาจนระเบียงชั้นสองแต่เดี๋ยวก็จะตัดให้มันสั้นนิดหนึ่งเพราะกลัวเดี๋ยวงูมานะครับ เดี๋ยวโป้งพาไปดูห้องโป้งที่ตั้งใจเป็นห้องโป้งนะครับ ห้องห้องที่สอง อีกห้องหนึ่งมีสองห้องนะฮะ นี่ก็เป็นวอลเปเปอร์นี่น่าจะห้องลูกชายของเจ้าของบ้านเก่าเพราะมีวอลเปเปอร์เป็นการ์ตูน นะครับ ห้องนี้อาจจะเล็กกว่าข้างหน้านิดนึง แต่ว่าไม่มีแล้วก็ไม่มีระเบียงด้วยนะฮะ เดี๋ยวก็อย่างที่บอกก็เดี๋ยวเอาช่างเข้าเก็บสี วันนี้มาก็อาจจะแค่ปัดกวาดเช็ดถูอะไรเฉยๆนะ แต่ก็ปิดเอาไว้เพื่อกันขี้ฝุ่นนะครับ แล้วก็ส่วนพื้น ก็ตั้งใจว่าจะทาชะแลก เรียกว่าชะแลกเนาะทาชะแลกใหม่เงาๆนะครับ เพราะเจ้าของบ้านเก่าเขาบอกว่าเขาชอบเลื่อนตู้เลื่อนอะไรเฉยๆ มันเลยให้เกิดรอย แต่ว่าเราสามารถทำใหม่ได้ ทาใหม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะพาลงไปดูทางด้านหลังบ้านนะคะแล้วตรงครัวนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลื่น นี่นะนี่ผลไม้ที่เตรียมจะมาไหว้เทวดาวันนี้นะครับผม มันมีซิงค์ตรงนี้ซิงค์ตรงในบ้านอีกอันหนึ่งด้วยนะ ตรงนี้นะครับ ออกไปด้านหลังก็จะมีซิงค์ล้างจานอีกอันหนึ่งแล้วก็มีที่ฮูดไว้ดูดอากาศนะครับ ตรงนี้ก็จะไปวางเตาแก๊ส ส่วนตรงมุมนี้เห็นไหมสีมันไม่สวยเดี๋ยวค่อยเก็บสีใหม่แล้วก็จะมาขัดพื้นตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นโซนที่แบบว่าไว้วางเครื่องซักผ้าหรือว่าถ้าคนถนัดซักมือก็ซักมือตรงนั้นได้นะครับ อาจจะมาดูห้องน้ำกันเดี๋ยวเปิดไฟก่อน ปึ๊บ ปงมาปงห้องห้องน้ำข้างล่างสวยกว่าข้างบนนะ นี่นี่เป็นกระจกแล้วมีชั้นด้วยนะถ้าเผื่อวางของที่กระจกได้เลย นะครับเดี๋ยวดูนี่แม่ชั้น ผมชอบชั้นตรงนี้มาก มาเดี๋ยวเตรียมของไหว้ก่อนนะครับ ไหว้เสร็จก็เตรียมลาผลไม้แบ่งกันทานนะคะอันนี้เป็นหมากพลูที่ไหว้แล้วก็เอาวางขึ้นข้างบนก่อนนะครับผมน้าป้องบอกว่าให้เก็บให้ครบสามวันก่อนให้มันเหี่ยวก่อนแล้วก็ค่อยทิ้งนะฮะแล้วก็นี้เป็นพระที่เอามาวางเอามาจากบ้านคุณยายใกล้ๆกันนะครับ น้าบอกเก็บไว้สามวันก็ค่อยทิ้งค่อยๆเอาไปวางต้นไม้ใหญ่ อ่ะ ก็ได้เวลา ส้มตำนะครับผมพอดีคุณแม่เจอรถเข็นก็เลยเรียกแล้วก็มากินกัน นะครับมีต้ม หมูก็กระดูกหมูเนาะ ขาหมูต้มขาหมูแล้วก็น้ำตกลาบปลาดุกส้มตำปลาร้านะครับแล้วก็มีนานาญาติๆมาทานด้วยกันนะครับมาช่วยมาไหว้ด้วยกันได้แหละวันนี้แล้วก็ช่วยทำความสะอาดบ้านกันนะครับ ไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้โป้งด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย